สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยแชทกับเพื่อนนะ ขอรักแม่ก่อน รักแม่ แม่ไม่ว่างนะ ลีกแม่อะไรวะเนี่ย ยกเลิกข้อความ โอเค ได้แล้วครับ มา รักแม่ รักแม่ จุง ไปแล้วนะ ขอคุยกับแม่ก่อน บาย โอเค ว่าแต่เพื่อนจะตอบไหมนะ ไม่ตอบครั้งนี้เราจะเลิกคลิปแล้วนะ คุยกับพี่สิ โอเค เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ไป ถ้าเราขอการบิชาน่าจะตอบ ต้องเชื่อ เพราะมันเป็นเพื่อนเรา ไม่ตอบแน่นอน อาจจะไม่ว่าง
มาทำไม
คนเก่ง เพราะเพื่อนเราเป็นหัวหน้าห้อง โอ้ย แง โอ้ย ไม่น่าใช่นะ <sighs> เบื่อแล้ว เบื่อ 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 โอเค ขอโทษที่ถ้ามีเสียงอะไรมารบกวนก็ขอโทษด้วยนะ ก็ขอจบคลิปก่อนนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวขอดู YouTube ก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย